สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมปอนมาริโอนะครับ วันนี้ผมพามาดูแบรนด์ที่ติดตลาดนะครับ เป็นแบรนด์ Honda มีคนที่ตามหาเยอะมากๆนะครับ นี้ ว่าด้วยท้องตลาดนะครับ เขาจะเรียกตัวนี้นะครับว่าตัวนางฟ้านั่นเองนะครับ นี่เลยครับ Honda Civic FD นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับ เป็นรุ่นย่อยตัว E ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ คันนี้โฉมนะครับเป็นสีดำนะครับ เป็นสี โรงงานลงเล่มนะครับ แล้วก็มีการเก็บสี ให้นะครับ คันนี้มีการเก็บสีให้เรียบร้อยทั้งคันเลยนะครับ เรามีการเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีการขัดเคลือบแก้วนะครับ แล้วก็ล้างทรงทำความสะอาดนะครับ ตัวนี้โครงสร้างบอดี้เดิมโรงงานนะครับ ต้องว่าด้วยก่อนนะครับ คือ FD ตัวนี้เป็นรุ่น Generation ที่ แปด นะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็น Civic Dimension นะครับ ที่คนเขา นิยมมาเล่น Dimension นะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นตัว FD ตัวนางฟ้านะครับ แล้วก็จากนางฟ้าก็จะกลายมาเป็น FB นะครับ ตัวนี้จะแบ่งประเภทนะครับ เป็น สอง รุ่นใหญ่ๆเลยนะครับ ก็คือเครื่อง หนึ่งจุดแปด กับเครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับ ส่วนตัวนี้ด้านหลังของผมเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดแปด ก็จะมี ห้า สปีด นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู detail ลึกๆกันดีกว่านะครับ อ่ะ มาดู Civic FD ตัวนี้นะครับ ไฟหน้าจะเป็น Multi Reflector นะครับ ตัวนี้ข้างในเป็นหลอดฮาโลเจน แล้วก็ ไฟนะครับ เป็นไฟโคมเดิมจากโรงงานนะครับ แล้วก็มีการขัดให้โคตรใสเลย นะครับ เรื่องของกระจังหน้านะครับ มีเรื่องของการดีไซน์แบบคาดโครเมียมนะครับหนึ่งเส้นด้านหน้าพร้อมโลโก้ Honda นะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ย ด้านล่างก็จะมีเรื่องของไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้เรามีการเก็บทำความสะอาดหมดเลยนะครับ ไม่มีคราบเหลืองแน่นอนครับผม อ่ะ ต่อมาเลยนะครับ ก่อนที่จะมาดูเรื่องของด้านข้างหรือล้อแม็กนะครับ ผมต้องบอกก่อนนะว่าคันนี้ ผ่อนอยู่ต่อเดือนโคตรถูกนะครับ ได้ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง ห้าพัน กว่าบาทคุณพี่ลองไปดูราคานะครับ อย่าเพิ่งกด skip หรือกดข้ามไปนะครับ มาดูครับ ว่าด้วยล้อแม็กก่อนนะครับ แม็กคันนี้นะครับเป็นแม็กแบรนด์ Honda นะครับ แล้วก็ขอบนะครับเป็นขอบ สิบหก อ่ะตัวนี้ยางจะค่อนข้างที่จะหนาหน่อยใหญ่หน่อยนะครับ ก็อยู่สเปคหน้ายางประมาณ สองศูนย์ห้า นะครับ แล้วก็แก้มยางอยู่ ห้าสิบห้า นะครับ ยางเป็นของ Maxxis นะครับ อ่ะ ต้องบอกก่อนนะครับ fitment ขอบ สิบหก ตัวนี้นะครับ fitment เขาจะค่อนข้างที่จะแน่นหน่อยนะครับ fitment เขาจะโหดนิดนึงอ่ะต่อมาที่กระจกนะครับตัวนี้ เป็นไฟเลี้ยวในโคมนะครับกระจกของ Honda Civic ตัวนี้ครับ ต่อมาเลยนะครับที่เปิด ประตูนะครับสีดำสีเดียวตัวรถแต่ว่าถ้าแต่งนะครับเป็นแต่งโครเมียมก็น่าจะสวย นะครับตัว E ก็จะให้เป็นสีเดียวตัวรถมานะแล้วก็ ที่บังแดด นะครับคิ้ว ตรงรุ่นนะครับ Use for Civic ตรงรุ่น อ่ะต่อมาเลย มาดูที่ความเดิมกันบ้างนะครับ เห็นไหมครับเม็ดสปอตจากโรงงานนะครับตัวนี้ อ่า แล้วก็ไปดูด้านหลังกันนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเปิดทุกคันนะครับเรื่องของเม็ดสปอต นะครับถ้าอยากดูเพิ่มเติมนะครับสามารถดูได้ที่รถตัวจริงเลยนะครับ โอเค โอ้โหยังแน่นอยู่เลยนะ อ่ายังแน่นอยู่เลยนะนะครับเห็นไหมกล้องเห็นใช่ไหม นะครับ อ่ะประตูด้านหลังเหมือนกัน สีเดียวโรงงานนะครับแล้วก็ไปดูด้านหลัง Honda Civic กันดีกว่า ป่ะ นี่ครับด้านหลัง Honda Civic FD นะครับหรือเขาเรียกว่าตัวนางฟ้าหรือเขาเรียกว่าท้ายโดนัทนะครับมาดูครับว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าท้ายโดนัทเมื่อก่อนนะครับเมื่อปีตอนปีผลิตนะ รถคันเก่าๆยุคเจนเก่าๆนะครับไฟเขาจะเหมือนโดนัทนะครับแต่ตัวนี้อัพขึ้นมานะครับเรื่องของไฟท้ายเป็นแปดเหลี่ยมเรียบร้อย นะครับตัวนี้แล้วก็โคมไฟค่อนข้างที่จะใส นะครับใสแล้วก็เป็นโคมเดิมโคมแท้ด้วยนะครับสำหรับตัวนางฟ้านะครับมาดูที่ระบบความปลอดภัย นะครับเป็นเซ็นเซอร์นะครับถึงสองจุดด้านหลังเลย อ่ะฝากระโปรงบ้าง ฝากระโปรงตัวนี้ เอฟ ดี หนึ่งจุดแปด อี นะครับต้องใช้กุญแจไข หรือมีสวิตช์อยู่ที่ ที่นั่งคนขับ อ่ะเข้ามาดูความกว้างเลย นี่โครงสร้างเดิมนะโครงสร้างเดิมนะครับแล้วก็ให้ดูความสะอาดแล้วก็ให้ดูเรื่องของการแบบ ขนของอันนี้ค่อนข้างทำมาตอบโจทย์เพราะว่ามันไม่ลึกลงไปอันนี้มันจะเสมอกันไปเลย อ่ะอย่างอะไรแม่แรง มีให้พร้อมเลย โอเคด้านล่างหน่อยไหม โอเคด้านล่างหน่อยนะครับด้านล่างก็จะมีเรื่องของการพ่นกันสนิมแล้วก็มีการเก็บเรื่องของสีต่างๆนะครับล้างทำความสะอาดขัดเคลือบเอาละครับมาดูด้านในดีกว่า เออ นี่ไงทำไมถึงคนเขาชอบขับกัน ด้านในเขาสบายมากเลยนะ อ่าผมสตาร์ทรถก่อนนะครับหมุนพวงมาลัยแป๊บ นี่ครับเริ่มที่ประตูก่อนเลยนะครับ ความสะดวกสบายก็จะเป็นเรื่องของกระจกปรับไฟฟ้านะครับ มีออโต้หนึ่งบานที่ฝั่งคนขับนะครับ แล้วก็มี central lock central lock ประตู central lock เอ่อเรื่องของกระจกนะครับ แล้วก็กระจกเนี่ยสามารถปรับพับไฟฟ้าได้ด้วยโคตรเจ๋งเลย อ่ะ ต่อมาเลย เรื่องของระบบพวงมาลัยนะครับ เป็น multifunction อ่าพวงมาลัยค่อนข้างที่จะเป็นตัวทรงสปอร์ตนะครับสารสามก้านแล้วก็คาดด้วยเมนิเนียนเส้นหนึ่งอ่าหนังเขาวัสดุเขาดีมากนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นเรื่องของการ entertain ด้านขวาก็จะเป็น Push Control นะครับ ลองมาใช้ดูค่อนข้างที่จะสบายเลย หน้าปัดเรือนไมล์ทำได้ล้ำสมัยมากๆนะครับ ก่อนที่จะเป็น เอฟ บี เนาะ เอฟ ดี ก็ให้มาแล้ว แบ่งเป็นสอง layer ใหญ่ๆนะครับ ด้านบนก็จะเป็นดิจิตอลทั้งหมดเลยนะครับ แสดงเลขเป็นดิจิตอล ไฟก็อยู่ที่ประมาณสีน้ำเงิน blue แล้วก็สีเขียวนะครับ ตามสไตล์ Civic เลย ด้านล่างก็จะเป็นอนาล็อกพร้อมโชว์เลขไมล์คันนี้วิ่งอยู่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่าโล แล้วก็โชว์เรื่องของระบบเกียร์ด้วย ค่อนข้างโอเคเลย มาดูที่วัสดุด้านหน้าดีกว่านะครับ วัสดุด้านหน้าเขาทำได้ดีมากๆ แล้วก็แทบจะไม่ค่อยมีรอยเลยนะครับ มาดูเครื่องเสียงกัน เครื่องเสียงของ Civic FD นะครับ ถ้าเกิดว่าเอาไปเป็นจอ Android น่าจะเท่มากๆนะครับ แต่ตัวนี้ให้มาเป็นตัวเดิม Standard โรงงานนะครับ เล่นวิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับ ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ อ่า ถ้าใครอยากจะใส่บลูทูธนะครับ ก็ต้องไปแปลงนิดนึงนะครับ เรื่องของ แอร์เป็นออโต้นะครับ เริ่มมาเป็นออโต้นะ ส่วน เอฟ ดี แล้วก็ยังมีเรื่องของการปรับ manual อยู่นะครับ คือยุคนี้คือยุคการผสมผสานเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาละ เกียร์ครับ เกียร์เป็นออโต้ ซี วี ที นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมี หนึ่ง สอง แล้วก็ ดี สาม นะครับ ไล่ step เวลาขึ้นเอ่อขึ้นเนินขึ้นเทือกขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เรื่องของการเร่งแซงประมาณนั้นนะครับ เบรกก็อยู่ในตำแหน่งที่โอเคนะ ปกติจะเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ลดพื้นที่ไปได้เยอะเลยนะครับ เอาไว้ข้างข้างเกียร์ สิ่งอำนวยความสะดวกต่อไปนะครับ ก็จะเป็น power outlet นะครับ สิบสอง โวลต์ นี่ สามารถชาร์จแบตได้นะครับ แล้วก็ช่องเก็บของต่างๆ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลย ใส่พวกบัตรอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ ช่องเก็บของก็ยังมี power outlet เป็น ยู เอส บี ให้อีกด้วยนะครับ ด้านในก็โอเคนะตัวนี้ อ่ะ เรื่องของเก๊ะนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ได้บ้างเล็กน้อยนะครับ อาจจะไม่ต้องใส่เยอะหรอก เพราะว่าเวลาเราขับมันอาจจะดังนะครับ อ่ะ ต่อมาเลย เรื่องของพรมนะครับ พรมก็ตัวนี้จะมีกระจกให้นะครับ แล้วก็ฝั่งคนขับก็จะมีกระจกให้เช่นกันนะครับ ก่อนลงรถนี่คือเสริมความมั่นใจได้อีกอีกอีกนิดนึงนะครับ เรื่องของพรมก็ค่อนข้างสะอาดเลย ระบบไฟไม่ต้องพูดถึงนะครับ อ่า ใช้งานได้ปกติ อ่า มาดูเขาเรียกว่าไฮไลท์ของคันนี้ดีกว่านะครับ คือไฮไลท์ของคันนี้คือธีมสี นะครับ ก็จะมีทั้งหมดสอง two-tone นะครับ two-tone แรกสีแรกก็คือเป็นสีเทานะครับ ไม่ดำมากเป็นสีเทาแบบ millennium ขึ้นมานะครับ ออกแนวน้ำตาลนิดๆอ่าแล้วก็ตัดกับสีครีมสีเบจนะครับ ซึ่งทำให้ดูรถเนี่ยมันดูกว้างขึ้นน่านั่งขึ้นสบายตามากขึ้นนะครับ เบาะหนัง นะครับเบาะหนังปรับระดับได้นะครับ ค่อนข้างนุ่ม เอ่อให้ให้เปอร์เซ็นต์นะครับ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับเบาะอันนี้ด้านหลังก็ค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะครับ โดยสารนั่งได้ประมาณ สี่ คนก็สามารถนั่งได้นะครับ แต่ว่าก็อาจจะอึดอัดนิดหน่อยนะครับ แล้วแต่บุคลิกภาพของคนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าฝากระโปรงกันดีกว่านะครับ ไป ดูเรื่องของฝากระโปรงนะครับ แล้วก็ชุดหน้าเครื่องกันดีกว่า ฝากระโปรง ฝากระโปรงเดิม อ่ามีการเก็บสีมานะครับ แล้วก็เรื่องของความเดิมก็คือคันนี้โครงสร้างเดิมนะครับ แก้มเอ่ยคานหน้าเอ่ยแก้มซ้ายเอ่ยแล้วก็ตัวน็อตฝากระโปรงนะครับ เรื่องของเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Honda i-VTEC นะครับ ตรงรุ่นเลยจากของเดิมจากโรงงานนะครับ แล้วก็เรื่องระบบต่างๆก็ไม่มีติดขัดปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ มาดูที่น้ำมันกันหน่อย นี่ครับ วิ่งอยู่ประมาณแสนแปด วาโลนะครับ ก็ไม่มีเรื่องของควันที่มันออกมาแบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อย อ่าตัวนี้นะครับ หน้าห้องเครื่อง ก็ถ้ามี ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมก็ให้ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับรถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ นี่ครับมาถึงช็อตเขาเรียกว่าไฮไลท์ของคลิปนี้กันดีกว่านะครับ เรื่องของราคา FD หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ราคาที่มาริโอเปิดนะครับ อยู่เพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองอ่าไม่ข้ามหลักสามนะครับ คันนี้สภาพแบบนี้ แอร์เย็นเพลงเพราะแบบนี้นะครับ เบาะหนัง ล้อแม็ก อ่าราคาไม่ข้ามหลักสามอยู่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับผ่อนอยู่ต่อเดือนนะครับ ต้องตั้งใจฟังเลยนะครับ ห้าพัน กว่าบาทยังไม่รวมโปรโมชั่นนี่นะครับ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ได้รับประกันนะครับ สูงสุด สิบ ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์หน้าห้องเครื่อง ชุดเกียร์ ช่วงล่าง แล้วก็ภายในห้องโดยสาร โอ้โห สูงสุดยาวนานเลยนะ สิบ ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรครับ คุ้มค่าไหมครับ แน่นอนครับมากับปอนมาริโอนะครับยังไม่พอแค่นั้นนะครับได้ไปเลยนะครับฟรีจัดฟรีโอนและที่สำคัญฟรีส่งทั่วไทยด้วยอ่านะครับ ยังครับยังไม่หยุดแค่นั้นนะครับมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีกด้วยนะครับสำหรับ Honda Civic คันนี้นะครับและก็พิเศษสำหรับช่องทางนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือพิมพ์คอมเมนต์มาให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปแล้วนะอย่าลืมนะครับ คอมเมนต์มาเยอะๆครับผม